สวัสดีครับ คู่นี้จะเป็นหลานเอส เป็นหลานแสนกลนะครับ เป็นเยียสวยมากครับคู่นี้ พ่อจะเป็นแสนกลทองดำนะครับ คู่นี้จะเป็น คู่นี้จะเป็นสอมีสุวรรณร้อยนะครับ สายแม่จะเป็นชามะนาวบวก มหานครบวกมูเซอร์ดำนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นสอมีสุวรรณร้อยเลย เป็นเยียสวยมากครับ คู่นี้ก็จะเป็นหลานแสนกล คู่นี้เป็นหลานแสนกล พ่อจะเป็นแสนกลทองดำ ใครชอบแข้งหน้าเหลี่ยมดีๆแข้งหน้าจัดๆก็ทักมานะครับ คู่นี้แข้งหน้าจัดแน่นอนครับแข้งหน้าเหลี่ยมเบอร์แข้ง เป็นไก่พม่าครบเครื่องแน่นอนครับคู่นี้ เป็นเยียสวยมาก เป็นเยียสวยมากนะครับ เป็นไก่เยียนะครับ ใครชอบก็ทักมานะครับ ใครที่ได้ไปก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คู่นี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน ปีนเยียสวยมาก ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ